สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะกับการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะลูก คุณครูหวังว่านักเรียนคงทำการบ้านของคุณครูได้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนดูวิดีโอเฉลยการบ้านก่อนนะคะ หรือ แล้วนักเรียนก็เช็คนะคะลูกว่าถูกหรือผิดนะคะ ถ้าถูกก็ถูก ถ้าผิดก็ให้แก้นะคะลูก เดี๋ยวดูกันเลยนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเฉลยการบ้านในหน้าที่ 49 นะลูกก็คือข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะสหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินแขวนนะคะ 12,584 อันแบบตั้งโต๊ะ 8,309 อันสหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็คือแบบแขวนกับแบบตั้งโต๊ะแจกทั้ง2แบบก็คือนำมา รวมกันนะคะนำมาบวกกันนะคะเขียนได้ดังประโยคสัญลักษณ์นะคะลูก ดังอันนี้นะคะ ดังนี้นะคะ บรรทัดที่ 1 โจทย์บอกบรรทัดที่ 2 โจทย์บอกบรรทัดที่ 3 โจทย์ถามนะคะลูกโดยบวกใครจะใช้วิธีการบวกอย่างนี้ก็ได้นะคะบวกลงมาได้เลยนะคะ แล้วก็สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งหมด นักเรียนดูคำตอบนะคะถูกหรือไม่ถ้าถูกก็ขีดถูกได้เลยนะคะแต่ถ้าใครผิดก็แก้นะคะ ต่อไปนะคะ น้ำทะเลในอ่าวไทย หนุนสูง 3,700 มิลลิเมตรนะคะ คันดินกั้นน้ำบริเวณปากอ่าวสูง 2,500 มิลลิเมตรนะคะคันดินกั้นน้ำสูงน้อยกว่าน้ำทะเลหนุนเท่าไหร่นะคะถ้าดูแล้วน่าจะน้ำท่วมนะคะลูกเพราะว่า คันดินนั้น เตี้ยกว่าใช่ไหมคะลูก คันดินนั้นเตี้ยกว่าน้ำทะเลหนุนนะคะจากประโยคสัญลักษณ์บอกว่าคันดินนั้นสูงน้อยกว่าเห็นไหมคะสูงน้อยกว่าน้ำทะเลนะคะสูงน้อยกว่าแสดงว่า เราต้องหา คำตอบโดยการลบนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นอย่างนี้นะคะบรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 ใส่เครื่องหมายลบให้เรียบร้อยนะคะ บรรทัดที่ 3 โจทย์ถามนะคะลูกลบกันมาเสร็จตรงนี้ขีดเส้นใต้ 1 ครั้งขีด 2 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็ตอบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการเฉลยหน้าที่ 51 นะคะข้ามมา 1 หน้านะคะ ในหน้าที่ 51 นะคะแม่บ้านซื้อ ข้อที่5นะคะแม่บ้านซื้อเครื่องฟอกอากาศ2เครื่อง เครื่องเล็กนะคะแล้วก็เครื่องใหญ่เท่านี้นะคะ แม่บ้านซื้อเครื่องฟอกอากาศทั้งหมดเท่าไหร่นะคะก็ซื้อทั้งเครื่องเล็กและก็เครื่องใหญ่นะคะก็คือนำมาบวกกันนะคะโจทย์บอกอันที่1โจทย์บอกอันที่2นะคะใครจะใช้วิธีการบวกลงตรงนี้ก็ได้นะคะหรือใครจะ ใช้บวกอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ตอบนะคะต่อไปข้อที่6ค่ะจังหวัด1นะคะจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพประจำปีนะคะมีผู้เข้าร่วมปั่นจักรยานขบวนแรก 3,845 คน นะคะขบวนที่2 22,132 คนมีผู้เข้าร่วมปั่นจักรยานขบวนที่2มากกว่าขบวนแรกกี่คนนะคะถ้าเขาบอกขบวนที่1ขบวนที่2มาแล้วถามว่า ขบวนที่2มากกว่าขบวนแรกกี่คนนะคะก็นำมาลบกันนะคะ วิธีทำนะคะ จะเห็นว่านะคะตรงนี้เขาเขียนนะคะเขาเขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ข้อควรระวังการลบนะคะการลบนักเรียนต้องอย่าไปลบลงข้างในนะคะให้เรามาเขียนใหม่นะคะเขียนอย่างนี้ได้นะคะลูก เขียนอย่างนี้ได้นะคะ บรรทัดที่3คือโจทย์ ถามนะคะแล้วก็นำมาลบกัน ใครถูกทั้งหมดนะคะครูให้ข้อละ5คะแนนนะลูก ถูก1ข้อให้5คะแนน4ถูกทั้ง4ข้อก็เอาไปเลยค่ะ20คะแนนนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อนะคะแล้วนักเรียนแก้หรือยังอันที่ผิดถ้ายังไม่แก้แก้ด้วยนะคะลูกต่อไปก็เป็นการ เรียนการสอนการแก้โจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะคะแต่ในโจทย์ปัญหามันจะมี โจทย์ที่บอกว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะคะลูกเดี๋ยววิธีการแก้โจทย์ปัญหานั้นให้ดูจากวิดีโอนี้นะคะแล้วลูกทำความเข้าใจนะคะแล้วก็ หลังจากนี้ก็ทำการบ้านนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูวิดีโอก่อนนะคะ
พี่มีเงิน500 บาท น้ องมีเงินน้อยกว่าพี่200บาท น้องมีเงินเท่าไหร่คะ สวัสดีค่ะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหากันไปแล้ว ในครั้งนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนไปเจอโจทย์ปัญหาการบวกและการลบที่มีคำว่ามากกว่าและน้อยกว่ากันค่ะ นักเรียนคะ จากสถานการณ์พี่มีเงิน500บาท และน้องมีเงินน้อยกว่าพี่200บาท น้องมีเงินเท่าไหร่ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า โจทย์ปัญหานี้ต้องการอยากทราบอะไร และบอกอะไรเรามาบ้าง นักเรียนช่วยครูขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก และวงกลมสิ่งที่โจทย์ถามได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ พี่มีเงิน500บาท และน้องมีเงินน้อยกว่าพี่200บาทนะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามคือ น้องมีเงินอยู่เท่าไหร่ แล้วเราจะหาจำนวนเงินที่น้องมีได้อย่างไรคะ
จากโจทย์พี่มีเงิน500บาท น้องมีเงินน้อยกว่าพี่ แถบของน้องจะสั้นกว่าหรือยาวกว่าแถบของพี่คะ ใช่แล้วค่ะ จะต้องสั้นกว่านะคะ ดังนั้นแถบจำนวนเงินของน้องจะสั้นกว่าแถบของพี่แบบนี้ค่ะ โจทย์บอกว่าน้องมีเงินน้อยกว่าพี่200บาท จะได้ส่วนที่น้อยกว่า คือส่วนที่น้องมีเงินน้อยกว่าพี่200บาทนะคะ จากภาพเราสามารถหาจำนวนเงินของน้องได้จาก การนำจำนวนเงินของพี่ลบด้วยจำนวนเงินที่น้องมีน้อยกว่า หรือเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาจำนวนเงินของน้องได้ดังนี้ ประโยคสัญลักษณ์500ลบด้วย200เท่ากับเท่าไหร่ จากโจทย์ปัญหาและประโยคสัญลักษณ์การลบที่ได้ เราสามารถเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้ พี่มีเงิน500บาท น้องมีเงินน้อยกว่าพี่200บาท น้องมีเงิน500ลบด้วย200ซึ่งผลลบเท่ากับ300เราจะได้ว่าน้องมีเงิน300บาทค่ะ
แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า300เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหม ใช่แล้วค่ะ เราต้องตรวจสอบคำตอบด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะ น้องมีเงิน300บาท พี่มีเงิน500บาท เด็กๆจะเห็นว่าพี่มีเงินมากกว่าน้อง200บาท ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์กำหนดให้นะคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าน้องมีเงิน300บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนลองดูสถานการณ์ต่อไปนี้กันนะคะ สัปดาห์แรก โรงงานขายสบู่ได้ 13,020 ก้อน สัปดาห์ที่ 2 โรงงานขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก 4,700 ก้อน สัปดาห์ที่ 2 โรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อน นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า โจทย์ปัญหานี้อยากทราบอะไรและบอกอะไรเรามาบ้าง นักเรียนช่วยครูขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก และวงกลมสิ่งที่โจทย์ถามได้ไหมคะ สิ่งที่โจทย์บอก สัปดาห์แรก โรงงานขายสบู่ได้ 13,020 ก้อน และสัปดาห์ที่ 2 ขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก 4,700 ก้อน ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ สัปดาห์ที่ 2 โรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อน เอ๊ะ เด็กๆพอจะเดาได้ไหมคะว่า สัปดาห์ที่ 2 โรงงานขายสบู่ได้มากกว่า หรือน้อยกว่า 13,020 ก้อนคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะ นักเรียนคะ แล้วเราจะหาจำนวนสบู่ที่โรงงานขายในสัปดาห์ที่ 2 ได้อย่างไรคะ
จากโจทย์ สัปดาห์แรก โรงงานขายสบู่ได้ 13,020 ก้อน สัปดาห์ที่ 2 ขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก 4,700 ก้อน แถบของจำนวนสบู่ที่ขายได้ในสัปดาห์ที่ 2 จะสั้นกว่าหรือยาวกว่า แถบของจำนวนสบู่ที่ขายได้ในสัปดาห์แรกคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องยาวกว่านะคะ ดังนั้นแถบของจำนวนสบู่ที่ขายได้ในสัปดาห์ที่ 2 จะได้แบบนี้ค่ะ และส่วนที่ยาวกว่าก็คือส่วนที่ขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรกอยู่ 4,700 ก้อน
เราจะหาจำนวนที่โรงงานขายสบู่ในสัปดาห์ที่ 2 ได้โดย หาผลบวกของจำนวนสบู่ที่ขายได้ในสัปดาห์แรก บวกกับจำนวนสบู่ของสัปดาห์ที่ 2 ที่ขายได้มากกว่าสัปดาห์แรกนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 13,020 บวกกับ 4,700 เท่ากับเท่าไหร่
จากโจทย์ปัญหาและประโยคสัญลักษณ์ เราสามารถเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้ค่ะ สัปดาห์แรก โรงงานขายสบู่ได้ 13,020 ก้อน สัปดาห์ที่ 2 ขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก 4,700 ก้อน สัปดาห์ที่ 2 โรงงานขายสบู่ได้ 13,020 บวกด้วย 4,700 ซึ่งผลบวกเท่ากับ 17,720 ก้อน ดังนั้น โรงงานแห่งนี้ขายสบู่ในสัปดาห์ที่ 2 ได้ 17,720 ก้อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า 17,720 ก้อน เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ เพราะโรงงานขายสบู่ในสัปดาห์ที่ 2 มากกว่าสัปดาห์แรก ซึ่ง 17,720 มากกว่า 13,020 ดังนั้น 17,720 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ คราวนี้เด็กๆลองมาดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ร้านนาฬิกาแห่งหนึ่ง ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือ 27,630 เรือน ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ 19,850 เรือน ร้านนาฬิกาแห่งนี้ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคใต้ได้กี่เรือน จากโจทย์ปัญหาข้างต้น สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ นักเรียนช่วยครูวงกลมส่วนที่โจทย์ถามให้ทีนะคะ ถูกต้องค่ะ โจทย์ถาม ร้านนาฬิกาแห่งนี้ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคใต้ได้กี่เรือน แล้วโจทย์บอกอะไรกับเราคะ ถูกต้องค่ะ โจทย์บอกเราว่า ร้านนาฬิกาแห่งนี้ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือ 27,630 เรือน ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ 19,850 เรือน
จากโจทย์ร้านนาฬิกาส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือ 27,630 เรือน ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ ดังนั้นแถบของจำนวนนาฬิกาที่ส่งไปขายที่ภาคใต้จะสั้นกว่าหรือยาวกว่าภาคเหนือคะ ใช่แล้วค่ะ จะต้องสั้นกว่าแบบนี้นะคะ และส่วนที่สั้นกว่าก็คือส่วนที่ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ 19,850 เรือนค่ะ
แล้วเราจะหาจำนวนนาฬิกาที่ส่งไปขายที่ภาคใต้ได้อย่างไรคะ เราจะหาจำนวนนาฬิกาที่ส่งไปขายภาคใต้ได้โดย จะต้องนำจำนวนนาฬิกาที่ส่งไปขายในภาคเหนือ ลบด้วยจำนวนนาฬิกาที่ส่งไปขายในภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ ซึ่งจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 27,630 ลบด้วย 19,850 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ
เราจะเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะคะ ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือ 27,630 เรือน ส่งนาฬิกาไปขายภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ 19,850 เรือน ร้านนาฬิกาส่งนาฬิกาไปขายภาคใต้ 27,630 ลบด้วย 19,850 ซึ่งผลลบจะเท่ากับ 7,780 เรือนค่ะ
ดังนั้นร้านนาฬิกาแห่งนี้ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคใต้ 7,780 เรือนค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ พ่อจ่ายเงินค่าทาสีรั้ว 18,700 บาท จ่ายเงินค่าทาสีรั้วน้อยกว่าค่าทาสีบ้าน 25,000 บาท พ่อจ่ายเงินค่าทาสีบ้านกี่บาท เด็กๆช่วยครูขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอกและวงกลมส่วนที่โจทย์ถามให้ทีนะคะ ถูกต้องค่ะ โจทย์บอกเราว่าพ่อจ่ายเงินค่าทาสีรั้ว 18,700 บาท และจ่ายเงินค่าทาสีรั้วน้อยกว่าค่าทาสีบ้าน 25,000 บาท และส่วนที่โจทย์ถามเราก็คือพ่อต้องจ่ายเงินค่าทาสีบ้านกี่บาท นักเรียนลองทำความเข้าใจโจทย์ไปพร้อมๆกับครูนะคะ
จากโจทย์ พ่อจ่ายเงินค่าทาสีรั้ว 18,700 บาท จ่ายเงินค่าทาสีรั้วน้อยกว่าค่าทาสีบ้าน หรือค่าทาสีบ้านมากกว่าค่าทาสีรั้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นแถบของค่าทาสีบ้านต้องสั้นกว่าหรือยาวกว่าค่าทาสีรั้วคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องยาวกว่าแบบนี้นะคะ และส่วนที่ยาวกว่าก็คือส่วนที่โจทย์บอกว่าจ่ายค่าทาสีรั้วน้อยกว่าค่าทาสีบ้าน 25,000 บาทค่ะ ดังนั้นเราจะหาค่าทาสีบ้านได้โดยนำค่าทาสีรั้วมาบวกกับค่าทาสีรั้วน้อยกว่าค่าทาสีบ้าน ซึ่งจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น 18,700 บวกด้วย 25,000 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เราสามารถเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะคะ พ่อจ่ายเงินค่าทาสีรั้ว 18,700 บาท จ่ายเงินค่าทาสีรั้วน้อยกว่าค่าทาสีบ้าน 25,000 บาท พ่อจ่ายเงินค่าทาสีบ้าน 18,700 บวกกับ 25,000 ซึ่งผลบวกเท่ากับ 43,700 บาท ดังนั้นพ่อจ่ายเงินค่าทาสีบ้านไป
43,700 บาทค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าในการแก้โจทย์ปัญหา เราต้องเริ่มจากการอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา แล้วหาคำตอบ และอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ ตอนนี้นักเรียนคงได้รับความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา การบวกและการลบที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 100,000 พร้อมหาคำตอบกันแล้วนะคะ อย่าลืมฝึกฝนเพิ่มเติมด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งคุณครูจะสั่ง 3 หน้านะคะ ลูกก็คือหน้า 52 นะคะ 54 แล้วก็ 56 3 หน้านะคะ ลูกหน้าละ 2 ข้อนะคะ อันนี้ในหน้าที่ 52 นะคะ ลูกในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ อันนี้หน้า 54 นะคะ และอันนี้หน้า 56 นะลูก โอเค